สวัสดีนะท่าน เดี๋ยวก็จะมาต่อไฟนะทุกท่าน อันนี้จะเป็นสวิตช์ปั๊มน้ำนะ คัทเอาท์นะฮะ ปั๊มน้ำด้วยนะทุกท่าน มีทั้งปั๊มน้ำ ผมก็จะแยกสีแยกสายให้เห็นกันชัดเจนเลยฮะ เดี๋ยวจะเอา L ใส่สายหลอดไปด้วย พ่วงเข้าหลอด ยาว สายมันยาวเกิน ตัดออกน้อยหนึ่ง ส่วนอันนี้เข้าหลอด หลอดไฟ ตัวนี้หลอดไฟ โอ้ สั้นจังเลย ดึงดึงลงมาหน่อยนึง อาจจะไม่เสร็จนะวันนี้ทุกท่านต่อไฟนะ เพราะมันหลายจุดนะ มันหลายจุดแล้วก็ข้างบนยังไม่ได้ต่อเลย ดูผมนับนะ ที่ต้องต่อนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามจุด นี่จุดเดียว ยี่สิบกว่านาที <laughs> แล้วก็ยังไม่รวมอันตู้คอน sumer อีก นี่สายปั๊มน้ำนะทุกท่าน อันนี้ยังไม่ได้ต่อปั๊มน้ำนะ ผมก็งอยสายไว้ซะก่อนนะ ทำสายไว้ก่อน จะได้ต่อจากด้านบนเลย เป็นได้ คืออยู่บ่
โอ้งามเลย เฮ็ดให้แม่เฒ่าเนี่ยนะอยากได้ได้แบบนี้ลบลบลบกระย่าน <laughs> เงี้ยสูงมันบ่คักกันยามนี่อยากได้ซ้ำนี่
อ่า
โอ้กระย่าน บ่งามงามงาม วัดที่บ่บ่มาเลยเนาะวัดที่ต้อง
เรียบร้อยทุกท่าน เสร็จไปหนึ่งปลั๊ก
สายไฟ
ไฟ วันนี้น่าจะไม่เสร็จดอก จุดหนึ่ง เออ ลองเข้ามาเบิ่งดู
เอาแล้วจังมา
เออนะ
อ๋อ